แอร์เคลื่อนที่หน้าฝนมันจะลดราคาไปเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวคลิปนี้มาหาคำตอบไปด้วยกันนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการไปดูแล้วนะครับใน Lazada นะคือตอนนี้ราคาก็คือแบบตัวนี้มันราคาประมาณ สี่พันสองร้อย ใช่ไหมครับอ่าคือแบบถ้าเกิดมีส่วนลดแล้วผมเห็นเขาทำส่วนลดนะครับมันเหลือประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะครับผมก็ลดไปประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับตอนนี้แอร์ใน Lazada จะเข้าหน้าหนาวเอ้ยไม่ใช่หน้าหนาวดิหน้าฝนแล้วลดราคาไปประมาณหนึ่งร้อยบาทครับผม <laughs> ลดไปน้อยมากเพิ่งจะเข้าหน้าหนาวเองนะเข้าได้แบบไม่กี่วันเองนะครับผมตอนนี้แอร์ก็เริ่มแบบปรับราคาลงนะครับราคายังไม่ up ขึ้นนะครับผมจากทุกตัวที่แบบดูๆมานะคือแบบทุกตัวก็เริ่มปรับราคาลงแล้วแต่บางตัวสินค้าก็ยังไม่ปรับราคาลงนะราคาก็ยังแรงอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งประมาณช่วงแบบ อ่าประมาณอีกสักหนึ่งเดือนอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าเข้าหน้าฝนเต็มๆแล้วว่าช่วงแบบผ่านหน้าฝนไปประมาณสักหนึ่งเดือนแล้วราคาแอร์จะลดลงไปอีกกี่บาทนะครับผม ซึ่งปีก่อนผมก็เคยทำคลิปแบบนี้แล้วนะครับแอร์จะลดลงไปประมาณสัก สี่ร้อย ห้าร้อย บาทบางร้านอาจ อาจจะลดเป็นพันอะไรก็มีนะครับผมบางร้านนะเราต้องหาดีๆด้วยนะครับ อ่าอันนี้จะเข้าหน้าหนาวเอ้ยหน้าฝนจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมพาไปดูอันนึงครับ ดูดิครับตอนนี้ฝนก็ยังตกเลย <laughs> หน้าฝนจริงๆนะ <laughs> ถ่ายคลิปวันนี้ฝนตกด้วยนะเนี่ย <laughs> เป็นไง โอ้โหตกแบบนานมากเจ็ดชั่วโมงหนึ่งแล้ว โอเคครับผมมันก็เข้าหน้าฝนจริงๆนะครับ <laughs> ซึ่งวันนี้ที่ถ่ายคลิปฝนก็ตกด้วยนะ <laughs> อ่าสำหรับใครอยากได้ของถูกนะครับผมก็ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ลองไปดูนะครับวิธีซื้อแอร์ให้ได้ของถูกนะได้ถูกมากแหละประมาณ สามพัน ประมาณ สามพันสี่ร้อย สามพันห้าร้อย บาทประมาณนี้แน่นอนก็ลองไปหาดูกันนะครับผม แอร์นะครับก็คือ ผมไปไล่ดูเยอะมากแล้ว เอ่อราคาก็ ยังไม่ต้องซื้อตอนนี้นะก็คือช่วงนี้อากาศมันก็เริ่มดีก็น่าจะนอนได้สบายแต่ว่ากลางวันก็อาจจะร้อนนิดนึงแนะนำว่าผ่านไปอีกสักพักนึงก่อนค่อยจะซื้อ ใครที่อยากจะซื้อนะแต่ถ้าเกิดใคร ที่ทนได้ผมแนะนำว่าให้ไปซื้อช่วงหน้าหนาวแล้วกันหน้าหนาวคือราคาแบบลงมากราคาคือแบบถูกมาก แต่ว่าถ้าเกิดเข้าหน้าฝนมันลงไม่เท่าไหร่นะครับผมเออ สำหรับใครอดไม่ได้จริงๆร้อนจริงๆอยู่ไม่ไหวก็แนะนำจัดเลยครับผมถ้าเกิดใครอยากได้นะครับรุ่นนี้ก็คือเป็นน้องใหม่นะครับผมแอร์ก็ราคาขายถูกตัดราคากันไปเยอะเลยนะ <laughs> ผมไปดูมาแล้วคือแบบเขาตัดราคากันไปเยอะมากเลยแอร์ของแบรนด์นี้คือแบบ เออเป็นอะไรที่ ราคาถูกมาก <laughs> มันก็คือแอร์จริงๆนะครับก็คือมันเหมือนแอร์บ้านเลยเออแต่ราคามันก็ถูกตัดราคากันเขาอาจจะรับมาแล้วราคามันไม่แรงเท่าไหร่ราคาไม่แพงนะก็คือส่วนมากแอร์ในตรงเนี้ยใน Lazada หรือแบบแบรนด์ดังๆอะไรพวกนี้นะครับแบรนด์ที่ผมใช้ก็ตามนะคือสินค้าเป็นของจีนนะนำเข้าจากจีนแล้วเอามาติดสติกเกอร์เอานั่นเองนะครับผมบางอันเอาอ่าบาง บางของบางรุ่นอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นแอร์ตัวเดียวกันเหมือนกันเด๊ะทุกอย่าง แต่ว่าเขาเปลี่ยนแค่เปลือกนอกตัวเนี้ยเพื่อจะส่งเข้าไปขายในห้าง แบบอย่างสมมตินะในบิ๊กซีเขาจะขายแบบรูปอ่าดีไซน์แบบนี้ แต่ว่าข้างในคือเหมือนกันนะ ในโลตัสอาจจะขายเป็นดีไซน์อีกแบบนึง ข้างในคือเหมือนกันครับผม <laughs> เป็นตัวเดียวกันด้วยผลิตปีเดียวกันด้วยครับผม <laughs> แต่ว่าเขาทำดีไซน์ให้มันไม่เหมือนกันนั่นเองนะ เพราะว่าต้องส่งเข้าแต่ละห้างแต่ละห้างอะไรประมาณนี้นะ ผมโทรไปถามเขามาเขาบอกผมอย่างนี้นะครับผม แต่ว่ารุ่นที่ผมใช้นะที่เขาบอกมา แต่ว่ารุ่นอื่นผมไม่แน่ใจเหมือนกัน มันก็อาจจะใช่แหละ แต่ว่าตัวที่มันเหมือนก็คืออย่างยกตัวอย่างแบบอ่าตัว B พันไม่ใช่ B ตัว เก้าพัน BTU หรือ หกพัน BTU ที่มันเหมือนกันนะ ก็คือแบบ BTU ต่างกันอันนี้ก็คือเขา จะพูดยังไงดีอ่ะอย่างสมมติว่า หกพัน BTU ส่งเข้าห้างนี้ สินค้าจะต้องไม่เหมือนกันข้างนอกนะ แต่ว่าข้างในเหมือนกัน ตัว เก้าพัน BTU ก็คือสินค้า ก็จะ สินค้าตัวข้างในก็จะเป็น เก้าพัน BTU เลยไม่ไม่เหมือน หกพัน แต่ว่าจะส่งเข้าอีกห้างนึงอย่างนี้ต้องแบบเปลี่ยนแพ็กเกจข้างนอกอะไรประมาณนี้นะ งงกันหรือเปล่าถ้าเกิดงงต้องขออภัยด้วยนะครับ เขาก็จะต้องทำแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดส่งเข้าไปเหมือนกันมันก็แบบ จะดูยังไงอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ไม่รู้ว่าการค้าขายของเขาเป็นยังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะแต่ว่าที่แน่ๆคือเขาทำแบบนี้นั่นเองนะครับผม ที่เราไปดูแบบรุ่นนี้เป็นรุ่นนี้รุ่นนี้อะไรประมาณนี้นะครับ เออ มันก็ข้างในก็คือจะคล้ายๆกันนั่นแหละ เหมือนกันนั่นแหละ ตัว BTU เท่ากันก็คือเหมือนกันครับผม เหมือนกันแค่ดีไซน์ข้างนอกไม่เหมือนกันเฉยอืมประมาณนี้ โอเคครับผม ตัวนี้ เก้าพัน BTU ราคาถูกกว่าเพื่อนเลยนะ เออ ใครอยากได้ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ไปดูก่อนละกันก็คือแนะนำว่าให้ซื้อในเว็บละกันเพราะว่าราคามันจะได้ที่ถูกมาก รอไปซื้อประมาณช่วงเดือนเดือนหกใช่ไหมเดือนหน้าประมาณ วันที่หกเดือนหกประมาณนี้จะได้ราคาอีกราคาหนึ่งนะ ราคาจะถูกมากเลยนะ เหมือนแบบ Lazada มันจะเอามา อะไรไม่รู้เหมือนกัน คือส่วนมากผมจะซื้ออะไรประมาณนั้นแหละ วันที่หกเดือนหก เจ็ดเดือนเจ็ดอะไรประมาณนี้มันจะได้ของราคาถูก เราจะมีโค้ดส่วนลดนู่นนี่นั่น บางคนได้มาราคา สามพัน กว่าบาทก็มีนะครับผม ก็คือแบบได้ส่วนโค้ดแบบได้โค้ดส่วนลดแบบเยอะมาก เออ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับผม ถ้าเกิดผมพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ